องสาม อู้ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์โค้กหิมะกันค่ะ นี่นะเป็นโค้กกระป๋องมาเลย บอกทุกคนแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วว่าซื้อมานานแล้วแล้วก็แอบกินไปทุกคน แอบกินไปกระป๋องนึง แล้วก็ไปซื้อมาใหม่แล้ว แล้วก็นี่ก็ ใช่ใส่เล็กกระโดดขึ้นไปทุกคน นี่เลยนะคะผงหิมะที่ไม่มีวันหมดถ้ายังไงนะพร้อมแล้วเราใช้สองสิ่งนี้นะคะทำออกมาว่าจะเป็นสไลม์หรือเปล่าหรือจะเป็นเนื้อแบบว่าแบบอินเตอร์อินเตอร์แบบฝรั่งฝรั่งหรือเปล่านะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะมาค่ะทุกคนทุกคนคิดว่าจะใส่ผงหิมะเยอะแค่ไหนถึงจะพอกับโค้กหนึ่งกระป๋องดีคะป้าพาคิดว่าใส่ประมาณสักสองถึงสามช้อนโต๊ะดีปะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กัน จริงๆอยากใส่ครึ่งหนึ่งเลยอันเนี้ยไม่อยากจะโม้ไปดูฝรั่งมา <laughs> แล้วอยากทำเองเพราะว่าเรามีผงหิมะที่ไม่มีวันหมดใช่ไหมแบบอยากใส่ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะอ่ะโกยลงไป แพงมากนะคะผงหิมะนี่ถุงละห้าร้อยเลยนะอย่าไปหาทำนะคะ <laughs> เฮ้ยเราอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นแบบเนื้อหิมะแบบที่จินตนาการไว้หรือเปล่าอันนี้ไปดูมาจาก TikTok นะคะถ้าใครไปเห็น TikTok อะไรดีๆเด็ดๆก็ส่งมาให้พี่พาได้นะคะที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะหรือว่าจะเป็น ไลน์ at p a p a p h a นะคะโอเคทุกคนพร้อมแล้วปะ พร้อมแล้วเราจะไปกันเลยนะ อะไรนะไปหยิบอะไรก่อนไปหยิบของกินก่อนเหรอได้เหรอ <laughs> โอเคพร้อมไหมคะทุกคนมาเรามาเปิดโค้กกันแบบว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนเกาหลีแบบเปิดโค้กแบบเกาหลีค่ะ เกาหลีมากพี่พาหนึ่งสองสาม โอ้โหฟินมากอ่ะโอ้ฟินมากอะไรมากพร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม โอ้ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน จริงดิอ้าวหิวแปลหลอดมา <laughs> เฮ้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนโค้กวุ้นเลยอะทุกคนดูดิเฮ้ย ใครเคยกินบ้างโค้กวุ้นอะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยเจ๋งว่ะใส่ไมมิ้นไปอีกไหมพี่พามันจะได้บ้านระเบิดเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> มันจะได้บ้านระเบิดเลยใช่ไหมอะไรเบอร์นั้นเฮ้ยมันได้เยอะมากอะฉันต้องเปลี่ยนกะละมังแล้วแกกะละมังฉันเล็กไป ฉันหากะละมังก่อนนะอ๋อนั่นไงเจอแล้วนี่กะละมังมาแล้วบ้านพี่พาเขาเรียกกะละมังเหรอเขาไม่ได้เรียกว่าชามแบบว่าสวยๆที่เขาเอาไว้ใส่ของกินดีๆเหรอพี่พาเอามาเล่นหมดอย่างนี้ไม่ได้นะนี่เราจะเทโค้กลงไปเลย พี่พาตอนนี้มันไม่ใช่โค้กอย่างเดียวแล้วค่ะ มันเป็นหิมะไปด้วยเลย ตอนแรกนะไม่คิดว่าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ทุกคนแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วล่ะคงจะรัชดาเธียเตอร์เลยอะ มันจะต้องแบบเล่นใหญ่เบอร์นี้เหรอพี่พาจำเป็นไหมคะว่าพี่พาต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวป้าพาจะใส่กาวไปทั้งหมดหนึ่งขวดเลยนะคะพร้อมไหมคะ แต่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  ต้องเต้นปะทุกคนอยากเห็นภาพไหมตอนป้าพาเต้น โอเค เดี๋ยวเราใส่กาวเข้าไปเราใส่น้ำเข้าไปอีกทีเนี้ยเราจะทำให้มันฟูเต็มถ้วยนี้เลย แล้วมันจะเท่ากับสลามสิบกิโลเลยเดี๋ยวเราทำเสร็จเราไปชั่งกันโอเคปะนี่นะ Papapha ใส่น้ำหนึ่งขวดกาวใหญ่เลยค่ะดูดิมันทำปฏิกิริยากันอะโอ้ เอาเซอร์ไพรส์ โอ้ my god เจ๋งอ่ะพี่พาเดี๋ยวขอไม้พายหน่อยนะ ไม้พายวันนี้เราใช้สีสีแดงแล้วกันโอเค อู้ เลิศอ่ะทุกคน เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะน้ำผึ้งโค้ก <laughs> เยลลี่น้ำผึ้งเกาหลีโค้กงี้เก๋ๆพี่พามันจะฟูเต็มนี่ได้ยังไงอยากรู้ อยากรู้ใช่ปะล่ะอยากรู้ก็กดไลค์ ถ้าใครคิดว่าใช่ก็กดติดตาม <laughs> หลอกกันหรือเปล่าพี่พาหลอกให้กดติดตาม ให้ถึงหนึ่งล้าน subscriber แล้วพี่พาจะแจกของแน่นอน ใครอยากได้อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้เลยเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วนะคะถ้าหนึ่งล้าน subscriber เมื่อไหร่ เราจะแจกทุกบ้านเลยค่ะเราจะไปเคาะประตูแจกทุกบ้าน ถ้าพี่พาโมนะ หนูจะมาบ้านพี่พาเลยเฮ้ยตอนนี้มันเป็นกลิ่นโค้กอะฟินมากเธอใครเคยกินเยลลี่ที่เซเว่นมั่งกลิ่นมันออกแบบว่าโค้กแบบโคราสุดๆงี้อ่าโครามากโคราสุด เฮ้ยมันดีอะแก แต่ฉันกลัวมันเหลวไปกว่านี้ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะตอนนี้ฉันเหมือนฉันกวนแป้งเปียกยังไงไม่รู้สีความเป็นโครกนั้นหายไปแล้ว ฉันใส่กาวหรือใส่น้ำแต่มันยังคงมีความหอมของมันอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเรา เราจะใส่กาวลงไปอีกดีไหม โอ้แล้วถ้ามันไม่เป็นล่ะเราจะเปลืองกาวสองขวดเลยนะพี่พาสลามนี้ก็ประมาณห้าร้อยนะคะทุกคนอย่าหาทำนะคะมาเดี๋ยวเราลองใส่น้ำยาดูถ้ามันไม่ปังเดี๋ยวจะใส่ลงไปอีกนะคะ ด้วยน้ำยาทำสลาม Papapha นะคะสามารถหาซื้อได้เหมือนกันนะคะใส่กับอะไรก็อร่อยทุกบ้านควรมีนะคะนี่ขวดละร้อยห้าสิบบาทเองว้าย <laughs> จากโกลูกทำไมหนูโดดขึ้นมาล่ะนี่นะน้องจากโกเพิ่งไปทำหมันมาให้เห็นหน้าก่อนนี่จากโกทำไมโดดขึ้นมาล่ะลูกหนูไม่กลัวเจ็บไข่เหรอครับมา จากโกเจ็บไข่หรือเปล่า โอ้โหตอนนี้มันนึกถึงอะไรไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากข้าวเหนียวดำ <laughs> ก็มาสิแจ่วบองก็มาสิทีเนี้ยเออก็จัดไปดิก็มาดิก็อิ่มตรงเนี้ยพี่พากินหมดนี่ก็เป็นสาวพรุ่งนี้เช้าอ่ะ โอ้หอมมากค่ะ หอมฟินสุดๆงั้นเดี๋ยวถ้ายังไง Papapha ขอไปทำให้จับตัวเป็นก้อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นเนื้อหิมะโค้กแบบนี้เลยฟินสุดๆเลยนะคะนี่มายืดอย่างนี้เลยแล้วได้เนื้อใหญ่มากค่ะแต่ว่าไม่ถึงสิบกิโลหรอกพี่พาขี้โม้ <laughs> ก็คือน่าจะประมาณห้ากิโลค่ะทุกคนห้ากิโลเห็นปะ อู้ เจ๋งเป้งไปเลยดูสิคือเนื้อเขาแบบหยุ่นมากตอนที่แบบฝรั่งจับขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบอยากสัมผัสเนื้อนั้นทุกคนเนี่ยยืดอย่างเงี้ยเห็นปะมันมีความเป็นยืดแบบหิมะโคกๆอย่างเงี้ยอ่านี่เก๋ๆนี่เห็นไหมเสียบโค้กอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ เก๋ไหมล่ะเก๋สุดนี่อ่าพูดเลยนี่เก๋โอ้ นี่เจ๋งไปเลยทุกคนถือว่าทำสำเร็จนะคะถือว่าเขาก็ไม่ได้หลอกนะใส่โค้กเข้าไปก็ยังสามารถทำให้เป็นสไลม์ได้ค่ะทุกคนดูแล้วเราก็ไม่เหลือโค้กไว้ใส่ยำสไลม์สักหน่อยนึงเลยนะเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ไม่เป็นไรใส่กันมาได้นะคะใส่กันมาได้แชร์กันมาได้นะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะแชร์สูตรสไลม์ถ้าไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อุ้ยเนื้อดีอ่ะดูดิ โอ้ทุกคนโอ้ ดูมีความหอมกลิ่นโคล่ามากเลย โคล่ามากเลย ยืด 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 ยืด